สวัสดีฮะ ตอนนี้อยู่กับ Maze Runner นะครับผมกับ
แมส
งาน Maze
Mass Runner
Maze Runner นะครับผมกับ ติวนะฮะเปปปิโต้นะฮะแล้วก็ใครวะแตมนะครับผม
แต้มตูดหมึก
ต้องตุดหมึกด้วยเหรอ
M X Scarlet
ใช่ฉายามันคือแต้มตูดหมึกเว้ย
ไม่ใช่มันมั่ว
ส่วนติวนี่คือน้องติวเด็กกระโปรง
อะไรเป็นมั่ว
เฮ้ยกูไม่ตูดหมึกเว้ย
มึงติวเด็กกระโปรงนะฮะตอนนี้เราจะมาเล่นกันแบบ 4 คนในทีมด้วยกันนะครับผมดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
เล่นแบบ professional ว้าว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 
ฟังร้องเพลงในไอ้นี่ว่าไอ้ใหญ่เป็นสนทรอะสี่คนสี่คนนั่นน่ะ
ก็แน่นอน 4 คนไอ้มา4 คน
สี่คน
แต่ได้ข่าวว่าในทีมมันมี5 คน
ก็ตอนนี้อยู่4 คน
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยจะมีไอ้
สีม่วงไหม
โอ้สีประจำตัวไอ้แต้มเลยน่ะ
คนพิเศษเข้าไปเร็วไอ้สัตว์
โอ้ย
อะไรนะขนที่เป็นแบบที่มันนอนตอนกลางคืน
ขนหมอยนะ
เฮ้ยมันมี spawn egg ของหมูด้วยว่ะเอาไปใส่ในกรงดิ
แล้วก็ไปใส่ในกรงไง ขนอันนี้
เฮ้ย
แล้วก็ melon seed เอา melon seed ปลูก
กูมี iron ore ด้วยว่ะพวกมึงมี iron ore กันไหม
ไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวเอา iron ore ไปขวางประตูดีกว่า
มี wheat seed ไหม
วีซีพ่อง
เอา cannabis seed ก็ได้
มี ไอ้กูมี wheat กูมี wheat
เรียบร้อยหมูอยู่ในกรงเด้อหมูอยู่ในกรง
บู wheat ได้ไหม
เฮ้ยดีว่ะอย่างนี้หมูเราก็ตุ๋ยกันได้มีทั้ง3ตัว
หมูเราก็ตุ๋ยกันได้ ตุ๋ยนี่เมาเลยเลย
เฮ้ยมีเมลอนอ่ะจะมีเมลอนมีเมลอนเดี๋ยวเมลอนปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้องแก้วหรือบ้องไม้ไผ่
เดี๋ยวกูทำโต๊ะคามให้
อ่ะ เมลอนเมลอนใครจะเอาเมลอน
เอาเมลอนมาปลูกดิเอาเมลอนมาปลูก
เอาไอ้ปูดิทำโต๊ะคามแล้วเว้ย
ปลูกเลย
ปลูกเลย
ปลูกแล้วปลูกแล้วเนี่ยข้างๆ
เดี๋ยวกูตัดไม้ให้หมดเลย
3เนี่ย
ใครเป็น mapper
แอม
แต่มึงเป็น mapper ใช่ป่ะ
กูเป็น mapper
กูก็เป็น mapper
มึงออกไป มึงออกไปลุยกันนะเว้ยเดี๋ยวกูอยู่กับติวเอง ไอสัตว์อยู่กันหมดเลยเหรอไอสัตว์เอ้ยอยู่กับกูคนนึงดิ
เดี๋ยวกูเป็น mapper อยู่กับมึงก็ได้เป๊ป
รู้จักไหมน้องเป๊ปฝ่ายป๊อตอ่ะ
กูใส่ฟอสไอสัตว์เจนแม่กูชาว defense
Okay.
งั้นเดี๋ยว
ชาวดิ
เอาดีเฟน
ไอ้ให้ติวอยู่กับแบบให้แบบให้อยู่กับติวก็ได้นี่ ไอ้ให้ติวอยู่กับ
ไอ aomlnw เราก็อุ้มเจ้าหญิงลงไปเลยเว้ย
ไอ้ติว
เออใช่
ห่วย
ก็อุ้ม
<laughs> อุ้มเจ้าหญิงลงไปเลย
อุ้มเจ้าหญิงไปไฟใช่ไหม
<laughs>
เขาก็ไล่ตีเจ้าหญิงเราอะไรประมาณ
Right me to the battle
ไม่ตีคนไม่ตีคนถือตีเจ้าหญิงอย่างเดียว
เมล็ด เอาเมล็ดมาไปปลูก
ไอ้กูตัดต้นไม้ได้หมดแล้ว
คือบางทีมันก็แหลกไปนะ <laughs> เอ๊ะ เอิม
เฮ้ยเราเก็บข้าวมาแล้วต้นหนึ่งเอาไป
ไม่รู้แหลก
วางเชดแล้วเว้ย วางเฉดเรียบร้อย
เฮ้ยมีแม่งไม่ให้นี่ไม่ให้ยายมุมกูเนี่ยสัส
เฉดนี่ใช่ผักกระเฉดไหม
เช้าแล้ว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 
แม่งใครยายแมงมุมกูด้วย
เช้าแล้วเห็นแสงอาทิตย์แล้วเห็นแสงอาทิตย์แล้ว
เตรียม เดี๋ยวกูออกคันนี้ออกคันนี้เดี๋ยวเราออกคันนี้
รับของไอ้สัตว์รับของรับของ
เราออกคันนี้เราออกคันนี้
เป๊ปออกไปไหม
กูไม่ออกเดี๋ยวกูกันบ้าน
ให้แป๊บอยู่กับติวให้แป๊บอยู่กับติว
เป๊ปอยู่กับติว เดี๋ยวติวจะไฟให้พี่อยู่กับอันนี้ก็ได้
เฮ้ยเรามี spawn egg วัวอ้าวกินกรรม
เอ้ย มึงมาสปอนอะไรตรงนี้วะ
กูคนคิดกูจะเปิดกล่อง
ไม่เราจะเปิดฟาร์ม
ไอ้คนฉลาด
เราเปิดฟาร์มเสรีเว้ย
กูจะเปิดกล่อง
เปิดฟาร์มเสรี
ไอ้ติวอุดกันอุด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 
อะไรวะ
ไอ้กล่อง
เออนั่นแหละอะไรประมาณนั้นแหละ something like that โอเค
ไอ้จะได้เสื้อมาตัวหนึ่ง เลตเตอร์ด้วย
อ้าวไปไหนกันวะ
ไอ้กล่อง
มึงไปกันแล้วเหรอแล้วตอนนี้เหลือใครเนี่ย
เป๊ปตัดติวอะ
กูอยู่คนเดียวเนี่ย
เอาแป๊บอยู่เนี่ยเอาติวออกด้วยเหรอ
เหลือกูกับ เหลือกูกับเป๊ปเหรอ
เฮ้ยออมอุดกันออมอุดอุดอุด
กูเจอ
ไม่เป็นไรกูวิ่งไม่ไกลบ้านไปกูวิ่งไม่ไกลบ้านพี่เกียจกลับ
มึงออกไปทางไหนออกไปทางดินใช่ปะ
เออ
ออกไปข้าง
ไม่รู้อะกูอยู่กับเป๊ปก็ได้
ไม่รู้ว่ากูเอาไม้อุดเลยไอ้สัตว์เจ็ดแม่
ไม่อุ่นเลยเหรอ
อ้าว เป็นเซตตาย
ทำไม
เฮ้ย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 กูตกใจ
ใครมาวะใครมาวะ
ไม่กูตกใจอยู่ดีไม้มันปิดเอง <laughs> ไม่เห็นมึงไงตอนแรก
<laughs>
หันไปซ้ายมึงก็มาขวา <laughs> เหี้ย ร้อน
ไอ้เหี้ยกูหาทางกลับบ้านไม่เจออ๋อเดี๋ยวไม่เขียนผิด
ตามเข็มทิศดิ ได้ของอะไรมาแม่งไม้แต้ม
เฮ้ยเฮ้ยอีกทีมาอีกทีมาเป๊ป
เฮ้ยสเต็ก
เป๊ปเป๊ปอีกทีมา
ไหนไหนไหน
นี่ไงเฮ้ยไม่ใช่แม่งทีมเดียวกันไอ้สัส
แวร์ เฮ้ยครับดาบก่อนดิครับดาบก่อนไอ้สัตว์
กูคาบแล้วทั้งดาบหินดาบเนี่ย
ไอ้เหี้ยเจ้าหญิงแม่งหิวแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เป๊ปมึงเอาไม้วางอย่างงี้มึงไม่คิดเหรอว่าเดี๋ยวประตูปิดไม้จะพัง
โอ้จริงด้วยต้องถอยมาบล็อกนึงนี่หว่าใช่ป่ะ
เออ
เฮ้ยเด็ดแค่ดาบทอง
ไปใครตีกูใครตีกูมีคนบุกบ้านมีคนบุกบ้าน มีคน บุกบ้านไอ้สัตว์กูตายแล้ว
ชิบหาย
ไอ้เหี้ยกูตาย
เออเรียบร้อยเป็นเซตให้ไม่เป็นเซตตาย
เออตาย
ตายหมดตายห่าหมดเลยใช่ไหม
โอ้แม่ง
เป็นเซตตายไง
ตายอีกแล้ว <laughs> นี่เป็ด professional เล่นนะ
เฮ้ยลองเล่นเกมอื่นบ้างมันมีเกมอะไรสนุกสนุกบ้างลอง Capture the Flag ป่ะ
โอเคฮะวันนี้ก็ขอจบไปก่อนนะวันนี้แล้วก่อนนะฮะ
ไอ้สัตว์มึงจบเลยเหรอ
บ๊ายบาย บ๊ายบายกันก่อน